สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel ศูนย์จุดหนึ่ง ภูมิใจเสนอ Shadow Slave ทาสเงาตอนที่ แปดสิบหกถึงเก้าสิบ การแปลอาจผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอ สามสิบ ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปและเพื่อเช็คว่าควรทำเรื่องนี้ตอนต่อไปต่อดีไหมด้วยนะครับ นั้นเรามาเริ่มกันเลยขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับทาสเงาตอนที่ แปดสิบหก เบาะแสสุดท้าย กระบวนการคิดของซันนี่นั้นง่ายมาก จริงๆแล้วในสภาพที่เขาอยู่ความคิดที่ซับซ้อนซึ่งขัดแย้งกับการปลูกฝังของโซทรีแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะยึดมั่น เขาถึงขีดจำกัดแล้วเพียงแค่พยายามจดจำสิ่งที่เกิดขึ้นในรังยักษ์ ระหว่างทางลงซันนี่ต้องกัดตัวเองหลายครั้ง ทิ้งรอยเลือดไว้บนมือความเจ็บปวดเฉียบพลันทำให้จิตใจของเขาสงบลงชั่วครู่ และทำให้เขาโล่งใจชั่วคราวจากการถูกหลงลืมอย่างต่อเนื่อง บังเอิญเขาสังเกตเห็นผลกระทบจาก Blood Weave ที่ส่งผลต่อเขาแล้วรอยกัดมีเลือดออกเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ และกลายเป็นสะเก็ดอย่างรวดเร็ว ความเร็วของการแข็งตัวของเลือดของเขาเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขายังรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ความอดทนของเขาดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาอย่างมาก ซึ่งก็สมเหตุสมผล ร่างกายมนุษย์เป็นระบบที่ทุกส่วนส่งผลกระทบซึ่งกันและกัน การปรับปรุงอย่างครอบคลุมของส่วนใดส่วนหนึ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่มีความสำคัญพอๆกับเลือด ต้องนำไปสู่ปฏิกิริยาลูกโซ่ที่มีการปรับปรุงน้อยลงทั่วทั้งระบบ ดูเหมือนว่าเขาจะประเมินความสำคัญของคุณลักษณะใหม่ของเขาต่ำเกินไป โฟกัสสิไอ้โง่ ไม่มี tangent ซันนี่กัดฟันตั้งใจกับงาน เขาต้องการใช้ความสามารถด้านมุมมองของคาซี่เพื่อเรียนรู้ความจริงของคุณสมบัติที่ซ่อนอยู่ สายตาของเธอแตกต่างจากของเขาซันนี่สามารถมองเห็นได้เพียงข้อมูลที่รูนให้มาเท่านั้น เนื่องจากมันเป็นฟังก์ชันเริ่มต้นของเวทมนต์ เขาเพียงแค่เข้าถึงข้อมูลนั้นด้วยใจของเขา อย่างไรก็ตามสายตาของคาซี่นั้นมาจาก aspect ของเธอ ดังนั้นแม้ว่าจิตใจของพวกเขาจะถูกประนีประนอม แต่ก็ไม่ควรส่งผลกระทบต่อความสามารถของเธอในการมองเห็นคุณสมบัติของผู้อื่น เธอยังมีความสัมพันธ์สูงต่อการเปิดเผยและโชคชะตาอีกด้วย ดังนั้นจึงมีโอกาสสูงที่แคสซี่จะสามารถประสบความสำเร็จในจุดที่เขาล้มเหลวได้ ในที่สุดก็ถึงพื้นซันนี่ปลุกเด็กหญิงตาบอดให้ตื่นขึ้นมา และหลังจากการสนทนาสั้นๆก็ได้พูดถึงคุณสมบัติจากนั้นเขาก็ถามอย่างระมัดระวัง คุณช่วยดูของฉันหน่อยได้ไหม แคสซี่สับสนอย่างเห็นได้ชัดกับคำถามนี้ ทำเองไม่ได้เหรอ ซันนี่ยิ้ม ฉันทำได้แต่ฉันคิดว่าคุณจะต้องแปลกใจเมื่อเห็นพวกเขา เด็กหญิงตาบอดลังเลแล้วยักไหล่ เอาล่ะ แต่ถ้าปรากฏว่าคุณปลุกฉันโดยไม่มีอะไรทำ ฉันคงจะเสียใจมากนั่นไม่ดีสำหรับคุณ เธอหันหน้าไปเผชิญหน้าเขาและชะงักไปครู่หนึ่งราวกับกำลังจ้องมองเข้าไปในดวงตาของเขา โชคชะตาลูกแห่งเงาประกายแห่งความศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวนะมันคือ เครื่องหมาย แห่งความศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่หรือ ฮะฉันคงจำผิดไป แคสซี่หยุดสักครู่แล้วใช้มือเล็กๆปิดปากของเธออย่างเขินอายแล้วหาว เออความทรงจำของฉันไม่ค่อยดีนักในช่วงนี้ พักผ่อนมากเกินไปฉันคิดว่าฉันอยู่ที่ไหนโอ้ใช่บลัดวีฟหืมสิ่งนี้มาจากไหน ซันนี่บังคับหัวเราะคิกคัก สิ่งนี้เหรอ จากไข่แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม แคสซี่กระพริบตาสองสามครั้ง ไข่ งั้นเหรอถ้าคุณพูดอย่างนั้น โดยปกติแล้วการปรากฏตัวของคุณสมบัติใหม่ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมองข้ามได้ แต่ในสภาพที่เธออยู่สมาธิของแคสซี่ลดลงอย่างมาก และความสามารถทางจิตของเธอก็ถูกบดบัง เธอขมวดคิ้วครู่หนึ่งแล้วลืมเรื่องความแตกต่างทั้งหมดไป ขณะเดียวกันหัวใจของซันนี่ก็เต้นเหมือนจะระเบิดด้วยรอยยิ้มปลอมๆบนใบหน้าของเขาเขารอคำพูดต่อไปของเด็กสาวตาบอดพวกเขากำลังตัดสินใจว่าเขาจะสามารถไปถึงจุดต่ำสุดของสิ่งต่างๆได้หรือไม่ จึงต้องหาทางลุกขึ้นจากจุดต่ำสุดนั้นให้ได้ด้วยรอยยิ้มเหม่อลอยคาซี่กล่าวว่าแม่ของฉันทำไข่ที่ดีที่สุดเออเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรล่ะใช่แล้วคุณสมบัติของคุณอันสุดท้ายคือทำให้หลงไหลเดี๋ยวก่อนนี่มันมาจากไหน เมื่อรู้ว่ามีเวลาน้อยมากซันนี่จึงรีบถามว่า คำอธิบายคำอธิบายพูดว่าอะไรความตึงเครียดเล็กน้อยแทรกซึมเข้าไปในเสียงของเขาด้วยความตกตะลึงกับความรุนแรงนี้แคสซี่จึงไม่ถามคำถามเดิมอีกและเพียงพูดว่า คุณถูกสะกดจิตโดยปีศาจโบราณ Soul Devouring Tree และกำลังกลายเป็นสิ่งดึงดูดใจของมันเมื่อกระบวนการเสร็จสมบูรณ์จะไม่มีทางหลบหนีได้ทันทีที่ซันนี่ได้ยินคำพูดเหล่านี้ก็เหมือนกับโซ่หนักหลุดออกจากใจของเขาทันใดนั้นความทรงจำของเขาก็กลับมาเหมือนหิมะถล่มทำให้เขาเดินโซเซดวงตาของเขาเปิดกว้างตอนนี้เมื่อเขาฟื้นความทรงจำจนเต็มแล้วซันนี่จึงตระหนักได้ว่าสภาพจิตใจของเขาบิดเบี้ยวเพียงใดตัวตนที่แท้จริงของเขาหายไปมากเพียงใด เขาใกล้จะสูญสิ้นไปจนหมดสิ้นโดยไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดตัวร้ายกำลังกลืนกินเขาอย่างช้าๆจิตใจความรู้สึกหวาดกลัวสุดขีดเกิดขึ้นเต็มหัวใจของเขาซันนี่สูญเสียความสามารถในการพูดไปครู่หนึ่งเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นและความตัวสั่นคอใจเย็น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 มันไม่ได้เกิดขึ้นคุณหยุดมันคุณกลับมาแล้วมันไม่ได้กินคุณช้าๆเขาสามารถเข้าใจความรู้สึกของเขาและบรรลุถึงความสงบได้บ้างเขาเข้ามาใกล้ขอบมากแต่ไม่ได้ทำตามขั้นตอนสุดท้ายเขายังคงเป็นตัวเขาเองมันยังไม่จบพวกเขายังมีโอกาสอยู่เมื่อมองไปที่แคสซี่ซันนี่ก็ค่อยๆหายใจออกแล้วพูดขอบคุณเด็กหญิงตาบอดยิ้มและเลิกคิ้วขึ้นเพื่ออะไรเธอลืมบทสนทนาของพวกเขาไปหมดแล้วซันนี่เป็นอิสระจากการถูกสะกดจิตโดย Soul Devourer แต่แคสซี่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นความทรงจำจิตใจและความคิดของเธอยังคงถูกทำลายแย่ลงเมื่อพวกเขาพูด รอยยิ้มอันเจ็บปวดปรากฏบนใบหน้าของซันนี่เขาพยายามดิ้นรนเพื่อรักษาน้ำเสียงของเขาให้เบาและร่าเริงโดยกล่าวว่าที่ช่วยฉันเมื่อกี้ขอโทษที่ทำให้ตื่นเช้ากลับไปนอนซะฉันจะเอามันไปจากที่นี่ แคสซี่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็วอกแวกและลืมไปว่าเขาอยู่ที่นั่นเลยเด็กหญิงตาบอดหาวนอนลงและคลุมตัวเองด้วยเสื้อคลุมของเธอในไม่ช้าเธอก็หลับไปอีกครั้งมีความสุขและมีความสุขโดยไม่รู้ว่าวันเวลาของเธอหมดลงแล้วซันนี่มองดูเธออยู่พักหนึ่งด้วยสีหน้าเคร่งขรึมบนใบหน้าของเขาในที่สุดเขาก็หันหลังและเดินจากไปโดยคิดว่า เหนือศพของฉันตอนที่แปดสิบเจ็ดแผนการหลบหนี มีฟิสยังคงอยู่ที่ขอบด้านตะวันตกของเกาะจ้องมองผืนน้ำสีดำที่กำลังถอยห่างออกไปดูเหมือนเธอแทบจะไม่ขยับเลยตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ซันนี่เห็นเธอเมื่อมองเธอด้วยสายตาที่ชัดเจนปราศจากผลกระทบที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอจากการถูกสะกดจิตเขาสามารถสังเกตเห็นสิ่งที่เขาไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน ผมของเนฟยาวขึ้นจริงๆกลับมาที่อะคาเดมี่มันสั้นและมักจะแยกออกไปด้านข้างตอนนี้เส้นสีเงินยาวพอที่จะปิดหูของเธอแล้วและห้อยลงมาอย่างยุ่งเหยิงโดยไม่มีความแวววาวตามปกติ ใบหน้าของแชนจินสตาดูผอมลงมากโดยมีรอยคล้ำใต้ตาและสีหน้าเยือกเย็นและหมองคล้ำความมั่นใจและพลังงานตามปกติของเธอหายไปแทนที่ด้วยความนิ่งงันที่เหนื่อยล้าเธอดูราวกับว่าความเจ็บป่วยที่ไม่รู้จักกำลังกัดกินเธอจากภายในค่อยๆเปลี่ยนเด็กสาวที่สดใสครั้งหนึ่งให้กลายเป็นเงาสีซีดของตัวตนในอดีตของเธอซันนี่สงสัยว่าเขารู้ว่าอาการป่วยนั้นคืออะไรเขารู้มานานแล้วว่านีไฟมีเป้าหมายลึกลับและความมุ่งมั่นของเธอที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยดูเหมือนว่าความปรารถนาอันแรงกล้าของเธอนั้นแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานแม้แต่ความหลงใหลของโซล Devourer อย่างไรก็ตามในขณะที่ความรู้สึกยังคงอยู่ความทรงจำที่แท้จริงก็หายไป ด้วยเหตุนี้นีไฟจึงถูกทิ้งให้โหยหาบางสิ่งที่เธอไม่รู้จักอย่างสิ้นหวัง โดยไม่มีทางเข้าใจธรรมชาติของอารมณ์ของเธอหรือทำให้อิ่มเอมได้ ความขัดแย้งภายในนี้เป็นสาเหตุของสภาพที่เลวร้ายของเธอ เมื่อเข้ามาใกล้มากขึ้นซันนี่ก็นั่งลงและมองดูเนฟอยากเห็นดวงตาสีเทาอันโดดเด่นของเธอเปล่งประกายอีกครั้งด้วยความมุ่งมั่นอย่างไม่ย่อท้อ เฮนีฟ เธอหันหน้าไปทางเขาโดยไม่พูดอะไร ซันนี่กัดฟันรู้สึกได้ถึงความโกรธอันดำมืดที่เบ่งบานในใจ ต้นไม้น่ารังเกียจนั่น ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เขาพยายามสงบสติอารมณ์และไม่พลาดสิ่งใด เขาบอกนีไฟทุกอย่างที่เขาพบเขาเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับการเดินทางไปยังส่วนบนของต้นไม้วิญญาณ รังขนาดยักษ์ที่เขาค้นพบวางไข่ของนกหัวขโมยที่ชั่วร้ายและวิธีที่เขาฆ่ามัน ความทรงจำแปลกๆที่ไม่มีอันดับและประเภทคุณสมบัติใหม่ที่เขาได้รับและสิ่งที่ซ่อนอยู่ที่เขาค้นพบโดยบังเอิญ ในที่สุดซันนี่ก็เล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับธรรมชาติของคุณสมบัตินั้น ธรรมชาติที่แท้จริงของ Soul Devourer พวกเขาอยู่บนเกาะนี้มานานเท่าไหร่ และสิ่งที่พวกเขาลืมไปแล้ว เมื่อเขาทำเสร็จแล้วการแสดงออกของแชนจินสตาร์ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อยเมื่อมองไปทางอื่นเธอก็พูดว่า ฉันเห็น ซันนี่กระพริบตา เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว พูดแค่นี้เหรอ เธอเหลือบมองเขาแล้วยิ้มอย่างมืดมน คุณต้องการให้ฉันพูดอะไร เขาอ้าปากค้างที่เธอและกำหมัดของเขา ว้าว แย่จริงๆ เก่งมาก ซันนี่ พูดอะไรหน่อยสิ ทำตัวเหมือนมนุษย์มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ เธอเบือนหน้าหนีไม่ตอบ ซันนี่จ้องมองเธอหลายวินาทีแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้าและพ่ายแพ้ ฉันไม่รู้จะทำยังไงบอกฉันทีว่าต้องทำยังไงเนฟ ฉันจะเอาพวกเราออกจากเรื่องนี้ได้อย่างไร เธอเงียบไปสักพัก ซันนี่เกือบจะคิดว่าแชนจินสตาร์ลืมทุกสิ่งที่เขาบอกเธอไปแล้ว แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นประกายสีขาวที่เปล่งประกายเต้นอยู่ในส่วนลึกของดวงตาของเธอ เนฟิสได้เปิดใช้งาน Aspect Ability ของเธอโดยใช้ความเจ็บปวดเพื่อรักษาความชัดเจนให้นานที่สุด ในที่สุดเธอก็มองไปที่ทะเลมืดที่กำลังถอยกลับและพูดว่า เราต้องสร้างเรือ ซันนี่กระพริบตา อะไร แชนจินสตาร์ถอนหายใจและหันหน้าไปมองเขา เราอยู่ที่นี่บนเกาะนี้มาหลายสัปดาห์แล้ว จิตใจของเรากำลังถูกลบล้างโดย Soul Tree อย่างช้าๆ และทำให้เรากลายเป็นทาสของมันตลอดไป อย่างไรก็ตามกระบวนการนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เขายักหน้าฟัง Soul Tree ใส่ความคิดอะไรไว้ในหัวของเราว่ามันมีเมตตาและยิ่งใหญ่ผลของมันเป็นที่พึงปรารถนาและเราไม่ควรออกจากเกาะโดยอยู่ใกล้มันให้มากที่สุด สองคำสั่งแรกนั้นสมเหตุสมผลอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม ข้อสามนั้นไม่ง่ายนัก มีไฟชี้ไปที่ผืนน้ำสีดำอันกว้างใหญ่ จากคำสั่งที่สามนั้นเราสามารถอนุมานได้ว่าผลของการดึงดูดใจของต้นไม้วิญญาณนั้นลดลงตามระยะ และถ้าเราวางระยะห่างระหว่างเรากับต้นไม้ให้เพียงพอ มันก็จะพัง ใบหน้าของซันนี่สว่างขึ้นเมื่อเขาเข้าใจตรรกะของเนฟ จึงมีทาง พวกเขาเพียงแค่ต้องออกจากแอชเชินบาโรและหนีไปโดยไม่หันกลับมามองจนกว่าตราของ Soul Devourer จะหายไปจากวิญญาณของพวกเขา อย่างไรก็ตาม แต่ทำไมต้องเป็นเรือทำไมไม่วิ่งหนีล่ะ แชนจินสตาร์ก้มศีรษะลงแล้วพูดอย่างเงียบๆ เราจะไม่มีวันไปถึงปราสาทด้วยการเดินเท้า พวกเราจะตายแล้วเมื่อก่อนฉันจองหองเกินไปที่จะคิด เอาละมันไม่สำคัญแล้วมันต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะเดินไปรอบปล่องภูเขาไฟผ่านเขาวงกต โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่เราไม่มีเสียงสะท้อน และทุกๆวันที่เราใช้ไปก็มีอีกวันที่เราต้องเสี่ยงที่จะเผชิญกับบางสิ่งที่จะฆ่าเราโดยไม่ต้องเสียเหงื่อเลย เธอถอนหายใจ เราโชคดีแล้วที่รอดมาได้ตราบเท่าที่เราทำได้ แต่สุดท้ายไม่ว่าเราจะสู้และเพียรพยายามเพียงใด เราก็ได้พบกับ Soul Tree นี่ควรจะเป็นจุดจบของเราแล้วรู้ไหมว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ขนาดนั้น เรายังมีโอกาสได้พูดคุยเรื่องนี้ด้วยซันนี่ส่ายหัวอย่างลังเลอันดับแรกเราต้องมีพยากรณ์ในกลุ่มของเราเพื่อที่จะมองเห็นอนาคต จากนั้นแคสซี่ต้องกำหนดและดำเนินการตามแผนอันชาญฉลาดในระยะเวลาอันสั้น ความทรงจำของเธอยังคงไม่บุบสลายแผนนั้นมีพื้นฐานมาจากข้อเท็จจริงที่ว่ามีใครบางคนด้วยชุดเกราะปลุกพลังระดับห้าในกลุ่มของเราหนึ่งอันมีเสน่ห์ด้วยลักษณะการปกป้องจิตใจที่หายากอย่างยิ่งไม่น้อยไปกว่า การตื่นขึ้นด้วยความใกล้ชิดกับการเปิดเผยนั้นมีน้อยมาก ผู้หลับไหลที่มีความทรงจำเท่ากับผ้าห่อศพของปัปเปเทียนั้นหายากยิ่งกว่าอีกบุคคลนั้นจึงต้องค้นหาและสังหารมหาปีศาจที่น่าเหลือเชื่อกว่านั้นคือเขาต้องได้รับ Light Memory ที่แท้จริงจากมันฉันต้องอธิบายหรือไม่ว่าการรวมกันของเหตุการณ์นี้ไม่น่าเชื่อเพียงใด ซันนี่ส่ายหัวช้าๆมีไฟหลับตาของเธอประเด็นของฉันคือถ้าเราเข้าไปในเขาวงกตเราจะพบกับ Soul Tree ถัดไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และแม้ว่าเราจะจัดการอย่างปาฏิหาริย์เพื่อเอาชีวิตรอดจากการเผชิญหน้าครั้งนั้นก็จะมีครั้งต่อไปและครั้งต่อไป ไม่ช้าก็เร็วเราก็จะตายเธอมองไปทางทิศตะวันตกที่ซึ่งเศษสุดท้ายของทะเลมืดมิดหายไปจนสุดขอบฟ้าแต่ถ้าเราสร้างเรือและใช้ไม้เท้าของแคสซี่เพื่อเติมลมให้ใบเรือ บางทีเราอาจถูกผู้อาศัยในส่วนลึกกินเรา หรือบางทีพวกเขาอาจไม่ใส่ใจเราเลย มันก็เป็นการพนันไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ว่าเราจะตายซึ่งก็เท่ากับกลับไปสู่เขาวงกตหรือไม่ ถ้าเรารอดเราจะเดินทางได้ไกลกว่าร้อยหรือสองร้อยกิโลเมตรในคืนเดียว ซันนี่ตัวแข็งตะลึงกับตัวเลขนั้น ตลอดหลายสัปดาห์ก่อนการต่อสู้กับการาปาเช่เดมอน พวกเขาเดินทางมาจากรูปปั้นอัศวินยักษ์ไม่เกินร้อยหรือห้าสิบกิโลเมตร มันเป็นจำนวนเงินที่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากแต่ละก้าวผ่านเขาวงกตสีแดงนั้นยากลำบากเพียงใด การเดินทางให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หรืออาจจะมากกว่านั้นในวันเดียว นั่นคงจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อมาก แต่ล่องเรือในทะเลอันมืดมิดเหรอทันใดนั้นเขารู้สึกเย็นชาและตัวเล็กมากตอนที่ แปดสิบแปด ผู้สร้างเรือ ซันนี่พยายามรวบรวมความกล้ามองไปในระยะไกลและพูดด้วยเสียงแหบแห้ง คุณเคยเห็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้คลื่นเหล่านี้ คุณอยากจะว่ายข้ามพวกมันจริงๆหรือ แชนจิ้งสตาร์เงียบไป สองสาม วินาทีแล้วถอนหายใจ เราแย่เหมือนกันนะซันนี่เราต้องเสียอะไรไปล่ะ เธอเงียบไปครู่หนึ่งและทำหน้าบูดบึ้ง เปลวไฟสีซีดเต้นอยู่ในดวงตาของเธอ จากนั้นเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า เราจะไม่จุดไฟใดๆ โดยอาศัยสายตาของคุณนำทางเราไปทางตะวันตก เราหวังว่าชุดเกราะของแคสซี่จะปกป้องเรา บางทีมันอาจจะเพียงพอแล้ว ซันนี่เหลือบมองที่เนฟแล้วถามว่า ชุดเกราะของแคสซี่มีอะไรพิเศษขนาดนั้น เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบโดยไม่มองเขา มันเป็นความทรงจำปลุกพลังระดับหก หนึ่งในคุณลักษณะของมันคือการทำให้ผู้สวมใส่มีโอกาสดึงดูดความสนใจของศัตรูน้อยลง ขณะที่ซันนี่กำลังแยกแยะข้อมูลนี้ นีฟิสก็ตัวสั่นทันทีเธอหลับตาพูดผ่านฟันที่กัด ฉันถึงขีดจำกัดแล้วจิตใจของฉันกำลังจางหายไป หากคุณมีคำถามใดๆเหลือ ดีกว่า ถามพวกเขาอย่างรวดเร็ว เขากระพริบตาตกใจเมื่อรู้ว่าเหลือเวลาไม่มากแล้ว ซันนี่จึงถามสิ่งแรกที่เข้ามาในใจเขา คุณรู้วิธีสร้างเรือด้วยเหรอ แชนจิ้งสตาร์เพียงแค่ยักหน้าทำให้เขารู้ว่าเธอพยักหน้าสีหน้าของเธอค่อยๆหายไปและน่าเบื่ออีกครั้ง ซันนี่แข่งกับเวลาและคิดคำถามอื่นอย่างบ้าคลั่ง ฉันจะโน้มน้าวให้คุณออกจากเกาะได้อย่างไรเมื่อความทรงจำของคุณหายไป นีฟิสมองดูเขาพยายามดิ้นรนเพื่อจับเศษเสี้ยวสุดท้ายของความกระจ่าง ชั่วครู่หนึ่งดวงตาของเธอก็ชัดเจนอีกครั้ง เปลวไฟสีขาวจุดประกายในส่วนลึก ทำให้ใบหน้าที่ซีดเซียวและสวยงามของเธอส่องสว่าง แอสเตอร์ เพลง เวลพูดคำเหล่านั้นกับฉันแล้วฉันจะฟัง เริ่มที่จะควบคุมความคิดของเธอไม่ได้ เธอหันหลังกลับและเสริมหลังจากหยุดไปครู่หนึ่ง น้ำเสียงของเธอก็มั่นคงและแม้กระทั่ง ถ้าเกิดอะไรขึ้น ให้พาแคทซี่หนีไปอย่า อย่า จากนั้นแสงในดวงตาของเธอก็ค่อยๆจางลงและในไม่ช้าแชนจินสตาร์ก็จ้องมองไปทางทิศตะวันตกอีกครั้ง ความทรงจำเกี่ยวกับการสนทนาของพวกเขาทั้งหมดก็หายไปจากใจของเธอ ซันนี่นั่งข้างเธอสักพักเพื่อรอ สักพักเขาก็ขยับตัวเล็กน้อยแล้วพูดว่า เฮนีฟ เธอหันไปหาเขาใบหน้าของเธอเยือกเย็นและเต็มไปด้วยความสับสน ซันนี่ โอ้ คุณมาที่นี่เมื่อไหร่ สักพักแล้ว จากนั้นเขาก็ยิ้มและพูดด้วยน้ำเสียงไร้กังวล เฮ้ ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม เธอรู้วิธีต่อเรือไหม ขีด มีไฟประหลาดใจมากกับคำถามของเขา แต่ในที่สุดก็ยอมช่วยเขาซันนี่ไม่ได้บอกเธอว่าทำไมเขาถึงอยากต่อเรือ โดยเลี่ยงคำถามด้วยความชำนาญข้อบกพร่องของเขาไม่ได้ทำให้สิ่งต่างๆ เป็นเรื่องง่าย แต่เมื่อเนฟอยู่ในสภาพนั้นการโน้มน้าวใจเธอจึงไม่ใช่เรื่องยากนัก การบงการเธอรู้สึกแปลกเล็กน้อย แต่การอธิบายทุกอย่างอีกครั้งคงใช้เวลานานเกินไป ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลอีกครั้ง และมีเวลาเหลือไม่มากทุกชั่วโมงอาการของพวกเขาแย่ลง แม้แต่ซันนี่ก็ยังมีปัญหาในการรักษาความชัดเจนของเขาเอาไว้ ทุกครั้งที่เขารู้สึกว่าจิตใจของเขาเริ่มหลุดลอยไป เขาจะต้องสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเองเพื่อจะได้การบรรเทาทุกข์สักครู่ ถึงกระนั้น ความคิดของเขาก็เชื่องช้าและเปราะบาง การเก็บพวกเขาไว้ด้วยกันกำลังส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเขา พวกเขาต้องหนีออกจากเกาะโดยเร็วที่สุด ซันนี่ตั้งใจแน่วแน่ที่จะเตรียมพร้อมเมื่อถึงเวลาที่ทะเลอันมืดมิดกลับมา เมื่อเบือนหน้าหนีจากนีฟิสเพื่อไม่ให้เธอเห็นสีหน้าเจ็บปวดบนใบหน้าของเขา ซันนี่จึงกัดมือของเขาอีกครั้ง รู้สึกถึงรสขมของเลือดบนลิ้นของเขา เขาปล่อยให้คลื่นแห่งความเจ็บปวดทำให้จิตใจของเขาปลอดโปร่ง และกระพริบตาอย่างขบขันกับสถานการณ์ที่น่าขัน เขาแทะตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองถูกกิน ช่างเป็นความขัดแย้งที่ตลกจริงๆ ซันนี่ซ่อนมือที่มีเลือดออกไว้ด้านหลัง หันไปหาเนฟแล้วถามว่า แล้วเราจะสร้างเรือยังไงล่ะ เธอคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดอย่างเฉยเมย เราจะต้องใช้วัสดุที่มีอยู่สำหรับตัวเรือ เราจะต้องใช้กระดองของปีศาจที่ตายแล้ว เราสามารถดึงแผ่นเกราะที่มีรูปทรงเหมาะสมออกมาได้หลายแผ่นแล้วมัดเข้าด้วยกันด้วยเชือกสีทอง ซันนี่เลิกคิ้ว ชุดเกราะของการาปาเช่เดมอน มันทำมาจากเหล็กแปลกๆเหล็กสามารถลอยได้หรือเปล่า มีไฟมองเขาด้วยความตำหนิ อะไรอะไรก็ลอยได้นะ ซันนี่คุณแค่ต้องแน่ใจว่าคุณแทนที่น้ำได้มากกว่าน้ำหนักของวัตถุที่ลอยอยู่ เรือก็ทำงานแบบนั้น เขากระพริบตา อ่า โอเค เกี่ยวกับใบเรือ ฉันคิดว่าเราสามารถขอให้แคทซี่ยืมเสื้อคลุมของเธอได้ คุณคิดว่าไง แชนจิ้งสตาร์ทำให้เขาดูแปลกๆ ฉันหมายถึง ใช่ ฉันยังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ทำให้คุณตื่นเต้นกับการต่อเรือ แต่ฉันมั่นใจว่าเธอยินดีที่จะช่วยเหลือคุณใน เออ โครงการความรักนี้ ซันนี่ยิ้ม เยี่ยมมาก ไปฆ่าปีศาจกันเถอะ ประโยคแปลกๆที่พูดพร้อมรอยยิ้มแต่ไม่ใช่ประโยคที่แปลกที่สุดที่เขาต้องพูดเพื่อโน้มน้าวให้นีฟช่วยเขา ไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขาก็มาถึงซากยักษ์ของการาปาเช่เดมอนมันสูงตระหง่านเหนือพวกเขาเหมือนเนินเล็กๆที่ทำจากโลหะขัดเงา หลังจากวันแรกนั้นเมื่อปีกอันน่ารังเกียจบินวนอยู่รอบเกาะเป็นเวลาหลายชั่วโมง โดยไม่กล้าเข้าใกล้ไม่มีอะไรอื่นใดปรากฏขึ้นมาเพื่ออ้างสิทธิ์ในเนื้อของสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวนี้ ส่งผลให้ซากส่วนใหญ่ไม่บุบสลายน่าแปลกที่ศพของปีศาจยังไม่เริ่มเน่าเปื่อย มีเพียงโลหะในกระดองที่ค่อยๆเสื่อมสภาพลงสูญเสียความแวววาวและความแวววาว จากนั้นความทนทานก็น้อยลงเรื่อยๆ ตอนนี้พื้นผิวของมันถูกทำลายด้วยสนิมขนาดใหญ่ มีไฟปีนขึ้นไปบนซากสัตว์แล้วเดินจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง มองใต้เท้าของเธอจากนั้นเธอก็แสดงท่าทางไปหลายจุด แผ่นโค้งเหล่านี้จะสมบูรณ์แบบถ้าเราสามารถประกอบมันเข้าด้วยกันให้แน่นพอ แต่ละแผ่นยาวพอที่จะสร้างเป็นลำเรือได้ทั้งหมด โดยเหลือพื้นที่เพียงพอให้เราสามคนนั่งเคียงข้างกัน ซันนี่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการต่อเรือ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเชื่อการตัดสินใจของเธอ เขามองจากพื้นแล้วถามว่า แล้วเสาล่ะ การเปลี่ยนแปลงดาวหน้าบึ้ง นั่น ฉันจะต้องคิดเกี่ยวกับ ซันนี่ยิ้ม เอาล่ะ ขณะที่คุณกำลังคิดอยู่ ฉันจะไปเรียกแคสซี่มาเป็นเพื่อนคุณ ตอนที่ แปดสิบเก้า กระดูกของปีศาจ ซันนี่มีเรื่องต้องทำมากมายก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ส่วนของแผนหมุนวนในหัวของเขาทำให้มันเจ็บปวดเขาต้องมีสมาธิอยู่ตลอดเวลาพยายามควบคุมเจตจำนงของเขาให้ถึงขีดจำกัดเพียงเพื่อไม่ให้ตัวเองลืมทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อยังไม่พอ เขาต้องใช้ความเจ็บปวดเพื่อเพิ่มสมาธิ มือและแขนของเขาเต็มไปด้วยรอยกัดที่น่ากลัว หากไม่มีบลัดวีฟซันนี่อาจจะหมดสติจากการเสียเลือดไปแล้ว ถึงกระนั้น ด้วยใบหน้าที่ซีดเซียวของเขาเริ่มขาวขึ้นจากความเหนื่อยล้าและมีแสงไข้ที่แผ่เผาในดวงตาของเขา เขาคงดูเหมือนซอมบี้ไปแล้ว โชคดีที่แคสซี่มองไม่เห็นอะไรเลย ไม่ต้องใช้เวลามากนักในการโน้มน้าวให้เธอเข้าร่วมกับความพยายามอันแปลกประหลาดของพวกเขา สภาพของเด็กหญิงตาบอดคนนั้นแย่กว่าของเขาหรือเนฟมากดูเหมือนเธอแทบจะทนไม่ไหวความคิดของเธอเชื่องช้าและถ่อมตัว หัวใจของซันนี่เต็มไปด้วยความกังวล ทำไมเธอถึงได้รับผลกระทบมากกว่าเรามาก เป็นเพราะเรามีชื่อที่แท้จริงแต่เธอไม่มีใช่ไหม ชื่อคือจุดยึดความรู้สึกของตัวเอง เป็นไปได้ไหมที่ชื่อจริงมีบทบาทคล้ายกัน เฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคาถาเท่านั้น เขาไม่รู้ ซันนี่นำทางแคสซี่ไปยังซากของปีศาจกระดอง มีไฟยุ่งอยู่กับการลอกแผ่นเกราะออกจากด้านหลังอยู่แล้ว ดูเหมือนว่าดาบสีเงินของเธอสามารถตัดผ่านโลหะที่เสื่อมสภาพได้ ทำให้งานไม่ยากเท่าที่เขาเคยกลัว ค่อยๆนั่งเด็กหญิงตาบอดคนนั้นลงในจุดที่เนฟมองเห็นเธอเขาปีนขึ้นไปบนยอดปีศาจที่ตายแล้วและประเมินความก้าวหน้าของงานของแชนจินสตาร์ เธอมองเขาด้วยความขมวดคิ้ว คุณจะไม่ช่วยเหรอ นี่คือความคิดของคุณ ซันนี่ยักไหล่ อาจจะทีหลังดูเหมือนคุณจะสนุกดีอยู่แล้ว บางคนอาจบอกว่าเป็นโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆที่สนุกในการไล่ความเบื่อใช่ไหม เธอกระพริบตาสองสามครั้งแล้วพูดว่า ฉันคิดว่า ซันนี่ยักหน้าสองสามครั้งมองลงไปที่จุดที่เนื้อของปีศาจถูกปลดเปลื้องออก เลือดสีฟ้าแข็งตัวจนกลายเป็นสีเข้มและแข็งราวกับหิน ที่นั่นและที่นั่นชั้นไขมันสีขาวยังคงอยู่ในสภาพเดิม อันที่จริงฉันมีโครงการอื่นอยู่ในใจ มีฟิสเลิกคิ้ว โอ้จริงเหรอ ซันนี่เรียกดาบของเขาออกมาแล้วก้าวเข้าไปใกล้ช่องว่างในชุดเกราะของสิ่งมีชีวิตนั้น ใช่ฉันอยากทำเทียน เมื่อพูดคำเหล่านั้นเขาก็เริ่มตัดโดยแยกไขมันออกจากเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อที่แข็งตัว เนฟกระพริบตาสองสามครั้งแล้วมองไปที่แคสซี่ เฮแคสซันนี่เสียสติไปแล้วเหรอ เด็กหญิงตาบอดเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินชื่อของเธอ หือ เออ ฉันไม่แน่ใจฉันคิดว่าเขาแค่เบื่อ ซันนี่มุ่งความสนใจไปที่งานของเขาโดยไม่สนใจพวกเขาเลย ชั่วครู่หนึ่งเขาเพลิดเพลินกับความคิดที่จะตัดตัวเองด้วยใบมีดอันคมกริบของ Midnight Shard แต่แล้วก็ไม่สนใจมันการตัดผ้าห่อศพของ Puppeteer คงเป็นเรื่องยากมากและเขาไม่สามารถละทิ้งชุดเกราะที่อยู่ตรงหน้าสาวๆได้ คือพูดให้ถูกก็คือเขาไม่ต้องการซันนี่กระโดดลงจากซากสัตว์และตกลงไปบนกองใบไม้ที่ร่วงหล่นโดยมีไขมันของปีศาจก้อนใหญ่อยู่ในมือ การทำเทียนจากไขมันสัตว์นั้นไม่ยากนัก เขาต้องการแค่ไฟน้ำและเวลาไส้ตะเกียงอาจทำมาจากเส้นใยสาหร่ายทะเล มันจะไม่สวยแต่เขาไม่สนใจเรื่องความสวยงาม ซันนี่รีบกลับไปที่แคมป์โดยทิ้งนีฟิสและแคสซี่ไว้เบื้องหลัง ดวงอาทิตย์อยู่สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้ว เขาใช้เวลาที่เหลือทั้งวันทำสองสิ่ง ดูแลกระบวนการทำเทียนและวิ่งไปรอบเกาะ เก็บใบไม้ที่ร่วงหล่นให้ได้มากที่สุด ในบางครั้งเขาจะมองเห็นนีไฟทำงานบนเรือเป็นครั้งคราว โดยบางครั้งก็แนะนำให้แคสซี่ช่วยเธอทำงานที่ต่ำต้อย จากสิ่งที่เขาเห็นเรือแล่นผ่านไปมาอย่างดี แชนจินสตาร์รู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ แน่นอนว่าสิ่งนี้เป็นไปได้ เพราะเขาทำให้เธอเชื่อว่านี่เป็นเพียงสิ่งที่เขาอยากทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น สาวๆรู้ดีว่าซันนี่กำลังวางแผนที่จะใช้เรือเพื่อหลบหนีแอชเชิลบาโร ผลของความหลงใหลคงจะลบความทรงจำเกี่ยวกับภารกิจนี้ออกไป ทำให้เป็นไปไม่ได้เลย ซันนี่เป็นเพียงคนเดียวที่รู้วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของเรือลำนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาถูกบังคับให้แบกรับภาระความเสียหายทางจิตใจของโซทรีเพียงอย่างเดียว เขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังจะหมดแรงตายไป หัวของเขารู้สึกเหมือนเต็มไปด้วยเหล็กหลอมเหลว การมองเห็นของเขาเริ่มไม่ชัดเจน แต่ด้วยความดื้อรั้นซันนี่กลับไม่ยอมยอมแพ้ ไม่ว่าเขาจะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด ต้องการจะปล่อยวางและบรรเทาทุกข์นี้มากเพียงใด กลับไปสู่ความสุขแบบไม่รู้ตัว เขาเก็บความคิดของเขาไว้ที่เป้าหมายเดียวและเป้าหมายเดียวเท่านั้น หลบหนีจากเงื้อมมือของโซดิเวอเรอร์ ในที่สุดเมื่อใกล้ค่ำลงเรือก็พร้อม ซันนี่ดูเหมือนศพเดินได้ช้าๆเดินเข้าไปหาซากของปีศาจซึ่งตอนนี้ถูกตัดออกแล้วหั่นเป็นชิ้นๆ ราวกับว่าผู้ช่วยชีวิตบ้าคลั่งได้มาเยือนเกาะเพื่อทำการชันสูตรพลิกศพยักษ์และลืมเย็บสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารกลับขึ้นมา มีไฟมองดูเขาด้วยความกังวล ซันนี่ คุณสบายดีไหม เขายิ้มมุมปากให้เธอแล้วยักไหล่ ฉันสบายดีถ้าเทียบกันแล้ว เขาไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนว่าเขากำลังเปรียบเทียบสภาพปัจจุบันของเขากับอะไร ซันนี่หันศีรษะมองดูเรือด้วยความพึงพอใจอันมืดมน มันไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างที่เขาจินตนาการไว้ ตัวเรือทำจากแผ่นโลหะขัดเงาโค้งมน โดยมีหนามแหลมๆยื่นออกมาจากพวกมันทุกทิศทาง แผ่นจารึกถูกยึดไว้ด้วยกันด้วยเชือกสีทองที่ผูกไว้แน่นรอบแผ่นจารึกแชนจินสตาร์พยายามทำให้ช่องว่างระหว่างส่วนต่างๆ ของตัวเรือบางจนไม่มีน้ำซึมผ่านได้ เสากระโดงถูกสร้างขึ้นจากกระดูกสันหลังและซี่โครงของปีศาจ โดยมีเสื้อคลุมเวทมนต์ของคาซี่แขวนอยู่บนเสาเพื่อใช้เป็นใบเรือ มีแม้กระทั่งไม้พายพวงมาลัยที่ประดิษฐ์จากปลายเคียวของยักษ์ เขาคาดว่าจะเห็นแพชั่วคราว แต่สิ่งที่พบเขาคือเรือจริงใช่มันดูหยาบคาย แต่ยังแข็งแกร่งน่าขยะแขยงและน่าประทับใจอย่างน่าประหลาด ล่องเรือในทะเลต้องคำสาปบนเรือที่ทำจากกระดูกปีศาจ ฟังดูเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน เขาคิดและตกตะลึงชั่วคราวกับใบหน้าที่น่าสยดสยองของภาชนะกระดอง มีไฟมองดูเขาด้วยความพอใจ มีความสุขเหรอ แล้วไงล่ะ ซันนี่รวบรวมความคิดของเขา ตอนนี้ ทันทีที่เขาพยายามคิดถึงสิ่งที่พวกเขาต้องทำต่อไป สิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา ขัดขวางความพยายามใดๆก็ตามที่จะคิดต่อไป ตอนนี้เรา เรา ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนซันนี่ก็จำไม่ได้ว่าเขาต้องการทำอะไร เขายกมือขึ้นและกัดลงบนฝ่ามือที่แหลกสลายของเขาด้วยสีหน้าบึ้ง รู้สึกมีเลือดไหลเข้าปาก แต่ความเจ็บปวดนั้นไม่ได้ช่วยให้เขาทำลายบาเรียได้ ซันนี่ยิ้มอย่างมืดมนและคุกเข่าลงโดยวางมือลงบนพื้น เมื่อเขาเรียก Midnight Charge เขายกมืออีกข้างขึ้นและดึงด้ามดาบลงโดยไม่ลังเลใดๆ ขณะที่กระดูกที่เปราะของนิ้วนางของเขาแตกออกจากการโจมตีอันทรงพลัง คลื่นแห่งความทรมานก็ท่วมจิตใจของเขา และทำลาย barrier อันยืนกรานออกไป ตอนนี้เราออกไปจากที่นี่ได้แล้ว ตอนที่ เก้าสิบ พลบค่ำมีฟิสจ้องไปที่ซันนี่และตกใจกับการกระทำทำลายตนเองอย่างกระทันหันของเขา เขาไล่ Midnight Charge ออกไปและค่อยๆลุกขึ้นยืนอีกครั้ง อะ แย่จัง มันเจ็บจริงๆ นิ้วที่น่าสงสารของเขาแดงและบวม เต้นเป็นจังหวะด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรง มันแตกหักอย่างไม่ผิดพลาดซันนี่เต็มไปด้วยความสมเพชตัวเองจนอยากจะร้องไห้ ทำไมฉันถึงโชคร้ายขนาดนี้ ตอนแรกฝันร้ายในรังตอนนี้เป็นเช่นนี้เหตุใดจึงไม่มีใครทุกข์มีแต่ฉัน เขาตัดสินใจลืมไปอย่างสะดวกว่าแชนจินสตาร์ทรมานตัวเองมาหลายสัปดาห์แล้วและเพราะว่าเธอตาบอดแคสซี่จึงถูกปกคลุมไปด้วยรอยฟกช้ำอยู่เสมอ เมื่อได้ยินเสียงอันเจ็บปวดของเขา เด็กหญิงตาบอดก็หันศีรษะแล้วถามว่า ซันนี่ เกิดอะไรขึ้น เขาทำหน้าบูดบึ้งและพยายามยิ้ม อามัน ไม่มีอะไรร้ายแรงจริงๆนะฉันแค่ ทุบมือเล็กน้อย มีไฟเปิดปากของเธอเพื่อพูดอะไรบางอย่าง แต่เขารีบขัดจังหวะสิ่งที่เธอต้องการจะพูด ยังไงก็ตามเนฟคุณช่วยฉันลากผลงานชิ้นเอกที่น่าสยดสยองของคุณไปที่ขอบเกาะได้ไหม เมื่อมาถึงจุดนี้คำถามที่ผิดหนึ่งคำถามอาจทำให้สิ่งต่างๆซับซ้อนมากเขาไม่ต้องการเปิดเผยจุดประสงค์ที่แท้จริงของการกระทำของเขาจนกระทั่งวินาทีสุดท้าย ด้วยวิธีนี้ เขาจะมีทางเลือกมากขึ้นในการจัดการกับปัญหาหากมีอะไรเกิดขึ้น เชนสตาร์ลังเลไม่กี่วินาทีต่อมาเธอก็ยักไหล่มองเขาด้วยความกังวลขมวดคิ้ว แน่ใจเหรอว่าสบายดีซันนี่ เขาฝืนยิ้ม ฉันจะอยู่ถ้าคุณช่วยฉัน ยอมแพ้แล้วส่ายหัวแล้วเดินไปที่หน้าเรือ ซันนี่หันไปทางแคสซี่ เราไปกันแล้วแคสรออยู่ที่นี่สักพักโอเคไหมฉันจะไปรับคุณเร็วๆนี้ เธออ้อยอิ่งราวกับไม่ค่อยเข้าใจคำพูดของเขา จากนั้นก็ตอบด้วยสีหน้าไม่แน่ใจ เออ โอเค ซันนี่ยกมือที่แข็งแรงขึ้นจับไหล่ของเธอ จากนั้นลังเลและหันหลังกลับด้วยแววตาสีเข้ม ทนต่อความเจ็บปวดจึงเดินไปที่เรือ อดทนอีกสักหน่อยแคสซี่ มันจะจบลงเร็วๆนี้ฉันสัญญา ค่ำคืนนั้นใกล้เข้ามาแล้ว ซันนี่กับมีไฟลากเรือข้ามเกาะโดยลากเหมือนวัวผูกแอกกับเกวียนทรายขี้เถ้าไม่ใช่ภูมิประเทศที่ยากที่สุด แต่หนามแหลมบนตัวเรือประหลาดทำให้งานยากขึ้น โชคดีที่เรือเบากว่าที่เห็น ซันนี่รู้ว่าโลหะผสมของกระดองของปีศาจนั้นเบามากจากประสบการณ์ของเขากับชิ้นส่วนเที่ยงคืน ซึ่งถูกสร้างขึ้นจากโลหะแวววาวแบบเดียวกัน หากเขาเชื่อคำอธิบายของดาบโลหะผสมมหัศจรรย์นี้มาจากเศษดาวตก ลางร้ายนี้จะดีหรือไม่ดีเขาไม่รู้ ในไม่ช้าพวกเขาก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องดังก้องมาจากระยะไกล มันมาจากทิศทางของปล่องภูเขาไฟขนาดมหึมา ทะเลอันมืดมิดกำลังตื่นขึ้น ซันนี่กัดฟันคว้าเชือกสีทองที่พันรอบหน้าอกของเขาแล้วดึงให้แรงขึ้น มาเร็ว เร็วขึ้น พระอาทิตย์เกือบจะแตะขอบฟ้าแล้วในที่สุด พวกเขาก็มาถึงขอบเกาะ ซันนี่ทรุดตัวลงคุกเข่าปล่อยเชือกและหายใจไม่ออก หน้าอกของเขาพองขึ้นและล้มลงอย่างบ้าคลั่ง คลื่นแห่งความเหนื่อยล้าอย่างล้นหลามกำลังทำให้ประสาทสัมผัสของเขาจมลง ทำให้ยากต่อการตื่นตัว ยังคุณยังปล่อยไม่ได้ มีไฟเงียบมองเขาด้วยสีหน้านิ่วคิ้วขมวดซันนี่รู้สึกดีใจที่เธอเป็นคนเงียบขรึมโดยธรรมชาติ เขารวบรวมพลังแล้วลุกขึ้นยืนและมองดูท้องฟ้าที่มืดมิด เวลากำลังจะหมด เมื่อหันไปหาเนฟเขาบีบคอที่คอแห้งแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ฉันจะอธิบายทุกอย่างเมื่อแคสซี่อยู่ที่นี่ อย่าไปไหนจนกว่าฉันจะพาเธอมาได้ไหมได้โปรด แชนจินสตาร์จ้องที่เขาสองสามวินาทีจากนั้นยักไหล่ด้วยความเฉยเมยและไม่ได้พูดอะไร ฉันจะถือว่ามันเป็นใช่ เขาจะทำอะไรได้อีก ซันนี่หันหลังกลับและรีบจากไปด้วยความสาปแช่ง เขามีงานสุดท้ายที่ต้องทำก่อนที่จะกลับมาหาแคสซี่ ขีด ต่อมาไม่นานเขาก็กลับมายังจุดที่เขาทิ้งแคสซี่ไว้ เด็กหญิงตาบอดยังคงอยู่ที่นั่น นั่งอยู่ห่างจากซากของการาปาเช่เดมอนเล็กน้อยและจ้องมองไปที่พื้นอย่างเฉยเมย เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาใกล้เข้ามา เธอก็ยิ้มอย่างอ่อนแอ แดดจัด เขาเดินไปอย่างเหนื่อยจนกระดูกและพูดในขณะที่พยายามรักษาน้ำเสียงของเขาให้สบายสบาย ใช่ฉันเอง แคสซี่ฟุ้งซ่านอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่า มีผลไม้ไหมฉันหิว เขาสะดุ้งแล้วส่ายหัว ไม่ฟังนะเราต้อง หิวแล้วมีผลไม้ไหม ซันนี่หยุดมองสาวตาบอดด้วยสีหน้าสิ้นหวัง เธอดูเหมือนตุ๊กตาที่พังพูดประโยคเดิมซ้ำไปซ้ำมาอาการของเธอไม่ค่อยดี เขาเลียริมฝีปากของเขา มากับฉันแล้วความหิวของคุณจะหายไป นี่เป็นแนวทางที่ผิดที่ดีที่สุดที่เขาสามารถทำได้ภายในขอบเขตข้อบกพร่องของเขา อย่างไรก็ตามคราวนี้เขาล้มเหลวในการบรรลุผลตามที่ต้องการ แคสซี่ยิ้มแล้วพูดว่า จริงเหรอ คุณจะพาฉันไปกินผลไม้เหรอ เนื่องจากความเหนื่อยล้าของเขาและผลกระทบที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอลง ซันนี่จึงเสียสมาธิไปชั่วขณะและไม่สามารถควบคุมข้อบกพร่องได้ เขาเปิดปากพูดโดยไม่รู้ตัวว่า เลขที่ แคสซี่มุ่ยและก้มศีรษะลง นั่นไม่ดีนะ ซันนี่คุณโกหกฉันทำไม ซันนี่ยังคงรู้สึกท้อแท้จากความผิดพลาดของเขา และพลาดช่วงเวลานั้นและทำให้สิ่งต่างๆแย่ลงไปอีกโดยเปลี่ยนการกำกับดูแลเล็กๆน้อยๆให้กลายเป็นปัญหาที่แท้จริง เพราะฉันอยากจะพาเธอออกไปจากเกาะต้องคำสาปนี้ ทันทีที่คำพูดหลุดออกจากปากซันนี่ก็ตัวแข็งและเบิกตากว้าง ปฏิเสธที่จะเชื่อว่าเขาเพิ่งทำเรื่องเลวร้ายขนาดนั้นมา อย่างไรก็ตามความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้ว แคสซี่หันมาหาเขาด้วยสีหน้าบูดบึ้ง พาฉันไปซะแต่ฉันไม่อยากจากไปทำไมฉันถึงทิ้งโซทรีไว้ล่ะ ซันนี่สาปแช่งและตะโกนอย่างเงียบๆโดยละทิ้งความพยายามที่จะควบคุมตัวเอง เพราะสิ่งนั้นมันชั่วร้าย นี่มันฝันร้ายชัดๆ เอาละไปกันเลย เขาจับมือเธอแล้วพยายามดึงเด็กสาวที่บอบบางออกไป แต่เธอก็ต่อต้านด้วยความแข็งแกร่งที่น่าประหลาดใจ ปล่อยฉันนะไอ้สารเลว แคสซี่พยายามดึงมือของเธอออกจากมือของเขาและสะดุ้งกลับมองซันนี่ด้วยความโกรธ ฉันบอกว่าฉันไม่อยากไป คุณทำตัวแปลกๆซันนี่หยุดก่อน ซันนี่ตัวแข็งไม่รู้จะทำยังไง ฉันเพียงแค่ เกาะนี้คือบ้านของเรา ที่นี่สวยมากมีเราสามคนอยู่ด้วยกัน คุณจะไปทำไม เขาอ้อยอิ่งพยายามดิ้นรนเพื่อทำสิ่งที่เขารู้ว่าจะต้องทำให้สำเร็จ ในที่สุดซันนี่ก็กัดฟันแล้วพูดว่า เพราะมันห้าโมง จำได้ไหม ฉันขอโทษแคสซี่ จากนั้นเขาก็พุ่งไปข้างหน้าและคว้าเด็กสาวตาบอดอย่างรุนแรง และระงับการต่อต้านของเธอได้อย่างง่ายดาย ทำอะไรนะหยุด ช่วยด้วย ช่วยด้วย เนฟ ซันนี่วางเธอไว้บนไหล่ของเขา ซันนี่หันหลังกลับและวิ่งไปที่ขอบเกาะคาซี่ขัดขืนอย่างสิ้นหวังโดยใช้หมัดเล็กๆของเธอชกหลังเขาด้วยหมัดหนักๆ แม้ว่าเธอไม่เคยมีส่วนร่วมในการต่อสู้กับ Nightmare Creature of the Forgotten Shore แต่เธอก็ยังคงแข็งแกร่งกว่าคนปกติมาก ชิ้นส่วนวิญญาณทั้งหมดที่แชนจินสตาร์แบ่งปันกับเธอทำให้แคสซี่มีกำลังมากพอที่จะทำให้ซันนี่รู้สึกถึงทุกการโจมตี ทำร้ายเขาสาหัสไม่เพียงพอที่จะทำร้ายเขา แต่มากเกินพอที่จะทำร้ายเขาอย่างตกนรก ฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆแคสซี่ ซันนี่รู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่งพยายามกลั้นเสียงกรีดร้องอันสิ้นหวังของแคสซี่และรีบไปที่เรือ หน้าผากของเขาปกคลุมไปด้วยเหงื่อเย็น เมื่อแสงริบหรี่สุดท้ายหายไปจากท้องฟ้า ในที่สุดเขาก็กลับมาที่ขอบเกาะในที่สุด เรือที่น่าสยดสยองลำนี้ยืนอยู่อย่างเงียบๆบนผืนทรายห่างจากผืนน้ำสีดำอันสงบนิ่งเพียงไม่กี่เมตรแชนจินสตาร์กำลังพักผ่อนอยู่ตรงหน้าโดยเงยหน้าขึ้นเพื่อดูแหล่งที่มาของความโกลาหล เนฟ ช่วยด้วย ซันนี่บ้าไปแล้ว นีฟิสค่อยๆลุกขึ้นยืนสีหน้าไม่แยแสของเธอแผ่รัศมีความเย็นชา เธอยื่นมือข้างหนึ่งออกเล็กน้อย อึเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่ ก่อนที่เขาจะพูดจบประโยคดาบสีเงินก็ปรากฏขึ้นมาจากอากาศ เล็งไปที่พื้นในตอนนี้ อธิบายเกี่ยวกับตัวคุณ เสียงของชางอินสตานิ่งและสงบ แต่ซันนี่สัมผัสได้ถึงภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ในนั้น ทันใดนั้นเขามองเห็นเธอในมุมมองใหม่ หรือในมุมมองเก่า ในฐานะศัตรูที่อาจเกิดขึ้น ความคิดที่จะเผชิญหน้ากับนีฟิสทำให้อาการหนาวสั่นไปถึงกระดูกสันหลังของเขา เขาเกือบลืมความรู้สึกที่ได้กลับมาที่อะคาเดมี่โดยมองดูเธอเช็ดพื้นโดยมีสลีปเปอร์ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่ม เขาลืมไปว่าเธอเองก็เป็นสัตว์ประหลาดเช่นกัน